สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบนาที เป็นเวลาที่สามารถที่จะตื่นเลทได้ที่สุดแล้วนะคะ ก็คือ เจ็ดโมงยี่สิบนาที เมื่อคืนกว่าจะหลับก็ ตีสามอะ มั้งคิดว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะตีสาม ง่วงมาก เวลาต่างจากไทยแค่ชั่วโมงเดียวแต่รู้สึกแบบง่วงมากเลยนะคะ เดี๋ยวแพลวไป อาบน้ำแต่งตัวก่อนเดี๋ยววันนี้แพลวพาเที่ยวเอง <laughs> ไม่รู้จะได้ถ่ายแบบยังไงนะอ่ะแต่เดี๋ยวแพลวพาเที่ยวเอง ถ้าไม่พาเที่ยวก็เดี๋ยวกลับมาเมาส์ให้ฟังนะคะ อันนี้คือที่แพลวสัญญาไว้ว่าจะให้ดูตอนเช้า นี่ เป็นวิวจากห้องนอนนะคะ สวยมากๆเลย ด้านล่างก็จะเป็นชึบ เป็นลานจอดรถ เป็นวิวสวนสาธารณะ อืม ดี แล้วอันนี้เหมือนจะมีหมอกหรือเปล่า มันคือหมอกหรือ กระจกไม่ใสหรือ อะไร แต่คิดว่าหมอกนะ ดูค่าอากาศก่อน ค่าอากาศที่นี่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ก็ไม่น่ามัวขนาดนี้นะ เพราะว่าน่าจะเป็นหมอก มั้ง โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาอัดต่อ ความจริงแพลวนัดเพื่อนเอาไว้ เพื่อนนัดแพลวเอาไว้ แปดโมงนะคะ แต่แพลวกะว่าจะลงสักประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า นัดกับภูมิ เพราะว่าแพลวเป็นคนทานข้าวช้ามาก แต่เนี่ยก็คือ เจ็ดโมงสี่สิบห้า แล้วแพลวยังแต่งหน้าไม่เสร็จ แต่งตัวเสร็จแล้ว แต่เพิ่งแต่งหน้า เพิ่งแบบมัดผมเสร็จนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะไม่ค่อยได้คุยกับพี่ๆหรือเปล่า ต้องคิดไปก่อนถูกไหม ก็เลยโอเค แต่งหน้าไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกัน เหมือนมีแบบผดขึ้น ไม่รู้แพ้อะไรนะคะ ผมก็ฟูแปลกๆ ฟูแบบแปลกๆ ไม่เป็นไร แก้ไขอะไรไม่ทันแล้วล่ะ มีสีไม่ออกเลย อ๋อออก ด้านล่างจะมีอะไรให้กินบ้างนะ จริงๆยังไม่หิวเนี่ยง่วงมากกว่า หรือแพลวไม่ควรลงไปกินข้าวเช้า เอาเวลาไปนอนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แต่แพลวก็เป็นอย่างนี้แหละตอนตื่นอะ ทำไมฝั่งนี้สีไม่ออก สรุปปัดอยู่นั่นน่ะ เป็นแก้มลิงไปเลยจ้า อืมทำไมหน้าด่างๆแบบนี้ อะไรไม่เป็นไร ปัดไปก่อน ทุกอย่างจะดีเอง ทำไมหนังหน้าเราเป็นอย่างนี้ล่ะ มาวันเดียวผิวแห้งเลยเหรอบ้าแหละ ไม่ใช่หรอก น่าจะเกลี่ยรองพื้นไม่ดี รีบแต่ง รีบแต่ง ตอนนี้อยู่ที่เมืองฝอซานนะคะ ไม่รู้เมื่อวานบอกหรือยัง คิดว่าน่าจะบอกแล้วนะ อุ้ยเขาวิ่งกันอ่ะ ดูอากาศแบบดีอะน่าวิ่งกี่องศา อ๋อ นาฬิกาชาร์จอยู่ ไม่แน่ใจว่ากี่องศานะคะ แต่มันดูแบบ ดูน่าออกกำลังกายอะ เมืองไทยของแพลก็คือไปฟิตเนสอย่างเดียวนะคะ ไม่อยากออกมาข้างนอกอากาศไม่ค่อยดี แต่วันนี้อีริกบอกว่าจะพาขึ้นรถไฟ แพลว้าว เพราะมันเป็น เอ่อ ครั้งแรกของแพลนะคะ ที่จะขึ้นรถไฟที่จีน ก็ ตื่นเต้นนิดหน่อย อยากเห็นรถไฟจีนเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง หันด้านนี้ไม่ใช่อะไรนะ แสงมันเข้าฝั่งนี้ ไม่อยากแต่งออกไปแล้วก็ สีเข้มนะคะ เพราะว่าไฟทั้งห้องเป็นไฟส้มหมดเลย หรือแพรวอาจจะยังเล่นระบบไม่เป็นภูมิลายมาแล้วแน่เลยลายเด้งเชียว ใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะภูมิ แป๊บนึงนะจ๊ะ ภูมิได้ยินไหม ไม่ดีเนี่ย พูดคนเดียว ทริปนี้ก็คือคิดว่าเตรียมของครบแล้วนะ สรุปลืมที่ชาร์จแบตกล้องจ้า แต่ไม่เป็นไรสรุปว่าภูมิมาเอากล้องมาก็เดี๋ยวเอากล้องภูมิถ่ายรูปเล่นละกัน ภูมิก็คือนั่งปรบมือเวอร์ ภูมิบอกว่าเห็นไหม กูว่าแล้วว่ามึงต้องลืมอะไรสักอย่าง พอ แค่นี้แหละ ทาลิปจบละ เก็บของ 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 ตอนนี้กำลังลงไปทานข้าวนะคะ ไม่ได้เอากิมโบมา ไม่รู้ว่าจะ ถือได้นิ่งหรือเปล่า แต่ก็จะพยายามนะคะ สรุปแพลก็ลงแปดโมงตามเวลาที่เพื่อนนัด กะจะลงก่อน ไม่ทัน โอเค ต้องตื่นเร็วกว่านี้พรุ่งนี้นะคะ ถ้าสมมติว่า จะลงไปก่อน ลิฟต์มีหลายตัวนะคะ มองไม่เห็น เห็นเพื่อนบอกว่าจะไปแบบ hiking แพลก็ไม่แน่ใจว่า hiking ของมันเนี่ย มันจะ hiking ขนาดไหน แพลก็ไม่ได้เตรียมชุดสำหรับ hiking มานะคะ ก็เลย โอเค แต่งเป็นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วกัน เห็นบอกว่า เป็น tem- temple things ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ คนเยอะมาก ที่แบบลามไปข้างนอกนู่น ข้างนอกก็นู่นก็คือแบบ ไม่ได้เข้านะคะ มีโชว์ปลาอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจเดินเพราะว่า เพราะว่าเราขี้เกียจนั่นแหละ เพราะว่าคนมันเยอะนะคะ อุ้ยมาเหรอ มาเหรอ อุ้ยมาตรงนี้อ่ะ ไอ้นอนฟ้า ว้าว ไอ้น้องฟ้า อันนี้เป็นการแสดงแบบเบบี้กังฟูนะคะ
把省级非遗传承项目洪拳作为实
แล้วตลกมากก็คือเพื่อนให้แพลวนั่งบนแบบ บนนี้ เพราะแพลวตัวเตี้ย เราก็มองไม่เห็น <laughs> บอกเพื่อนว่าอยากลองกินชานมที่จีนนะคะ แล้วเพื่อนก็บอกชาแบบไหน <laughs> ใครจะไปรู้ว่าชาแบบไหน มันเยอะอ่ะ ตอนนี้ถึงห้องแล้วนะคะ ก็ได้กระเป๋าใบใหม่มาเรียบร้อยแล้ว นี่ ตอนแรกก็คือว่าไปเดินซื้อ นั่งก่อน ไปเดินซื้อกระเป๋า แล้วก็เลือกอยู่นานมากนะคะ คือร้านไหนร้านไหนอีดิกก็บอกว่าแบบมันแพงเกินไป แล้วแพลก็งงว่ามันแพงยังไงกระเป๋าแบบกระเป๋าเดินทาง คือราคามันโอเคมากสำหรับเราอะไรเงี้ย อีดิกก็บอกว่าแบบ too expensive too expensive แพลก็แบบโอเค เชื่อเพื่อน แล้วก็เดินออกมา เข้าใจว่าเพื่อนมีอะไรต้องคุย แต่เพื่อนก็บอกก็ไม่มีอะไรต้องคุย มันแค่แพงอะไรอย่างงี้ เราก็งง สักพักอีลิกบอกว่าไม่ต้องซื้อเดี๋ยวสั่งออนไลน์ให้ แล้วนางก็สั่งออนไลน์แล้วมันก็มาส่งที่โรงแรมนะคะ ใช้เวลาแค่ สี่สิบ นาทีมันมาถึงโรงแรมเลย คือพวกแพลวยังกินข้าวไม่เสร็จแล้ว มันมาถึงโรงแรมแล้ว แล้วสรุปก็คือราคาในเน็ตอ่ะ มันถูกกว่าแบบครึ่งหนึ่งเลยอ่ะกับที่แพลวไปซื้ออ่ะ แพลวแบบว้าวมาก และการส่งที่นี่คือเร็วมากนะคะ ยอดอ่ะ แบบยอดแบบว้าวว้าวตลอดทางแบบเนี้ย แล้วก็ตะกี้ที่ไปงานของ God of North อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนะคะ คือแพลวไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยอะไร แต่เขาเรียกว่า God of North เราก็ได้เซตนี้มา ตอนอยู่ในงาน ตอนนั้นที่เราเป็น วี ไอ พี แพลวก็ไม่เข้าใจว่ามันจะ วี ไอ พี แค่ไหน เราก็ได้อันเนี้ยเราต้องห้อยตัวนี้ อีริกบอกว่าคนที่เป็น วี ไอ พี อ่ะ ต้องบริจาค สามหมื่น หยวนในงาน ถึงจะได้ตัวนี้มา แพลวก็ what the fuck สรุปแล้วห้อยนี้ก็เลยกลายเป็นคนรวยไปเลยนะคะในงาน ในนี้ตะกี้แกะดูแล้ว เห็นเขาบอกว่าอันนี้เป็น snack box แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดแบบว่าถ้วยชามเหรอ ถ้วยชามมี เอ่อคิดภาษาไทยไม่ออก ตะเกียบ มีตะเกียบ มีถ้วย แล้วก็มีข้าวนะคะ เขาบอกว่ากินข้าวอันนี้แล้วจะโชคดี จะมีเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพดี คือแบบทุกอย่างที่อยากได้จะได้ถ้ากินข้าวในนี้ ต้องไปหุงอีกแล้วมั้ง ที่คอนโดก็ไม่มีอะไรอะหม้อหุงข้าวซะด้วยสิ ขนมอันนี้ยังไม่ได้แกะเพราะว่ายังไม่ได้อยากกินนะคะ แต่คิดว่ามันน่าจะเก็บได้อะ โอเค สัญลักษณ์ <laughs> สัญลักษณ์แห่งความรวยวันนี้ บ้าเอ้ย เดี๋ยวเราก็ต้องเอานี้กลับไทยนะคะ นี่วันเดียวได้นี้มาแล้วนะ ตะกี้ไปเดินดูตุ๊กตาให้ทอใหม่แล้วก็เขาบอกว่าสาขานั้นไม่มีนะคะ น่าจะต้องไปซื้อที่เซี่ยงไฮ้ ก็โอเค เดี๋ยวค่อยไปช็อปที่เซี่ยงไฮ้ก็ได้ ตอนนี้กลับมาแล้ว ด้านนอกสวยกว่าตอนเช้าอีก อืม ฟ้ามันแบบสว่างขึ้น แล้วก็เห็นวิวมากขึ้นนะคะ ดีจัง ตอนนี้แพลวกำลังเปิดน้ำในอ่างน้ำอยู่ เดี๋ยวน่าจะย้ายของในกระเป๋ารอนะคะ เพราะพรุ่งนี้เราต้องบินไปเซี่ยงไฮ้ตั้งแต่เช้า เพื่อนบอก บินไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็จะไปดิสนีย์แลนด์ เย้ นี่ ชิรอน้ำเต็มอยู่ โรงแรมที่จีนก็คือ service ดีมาก service แบบโอเค แต่เขาก็จะเป็นอารมณ์แบบพูดห้วนๆหน่อย ก็โอเคก็เข้าใจได้มันเป็นแบบพื้นฐานนิสัยเขามั้งหรือเปล่าไม่รู้สิ แต่เขาก็จะอารมณ์แบบพูดห้วนๆนิดนึงแต่บริการดีมาก เร่งแอร์ตรงไหน น่าจะเป็นเพราะว่าเราเดินมาเยอะนะคะ ตอนนี้แพลวก็เลยร้อนนิดนึง แอร์นี่ไง อุ๊ย เพิ่งเห็น ตรงนั้นมีเหมือนแบบวัดเล็กๆ มันจะซูมเห็นไหมเนี่ย ลองก่อน ชึบ ชึบ อะไรอะ ทางเข้าสวนเหรอคะ หรืออะไร พี่ๆว่าอะไร หรือมันเป็นแค่ที่พัก ไม่รู้ ค่าฝุ่นตอนนี้ก็หกสิบต้นๆนะคะ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ก็โอเคอะ มันก็เดินได้ เข้าใจว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกแบบแย่ขนาดนั้น แล้วอากาศมันก็ดีอะ ก็เลยแบบ อืม ดีจัง นี่เดี๋ยวถ้าไปเซี่ยงไฮ้ก็จะเย็นกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ แพลวเอาฮีเทคมาด้วย ไม่รู้ว่าขี้หนาวเกินไปขนาดนั้นหรือเปล่า แต่เซี่ยงไฮ้รู้สึกว่าจะประมาณแบบสิบ กลางคืนคือสิบ กลางวันก็แบบสิบเก้ามั้งไม่แน่ใจอะ แต่ล่าสุดที่แพลวเช็คมันเป็นแบบนั้นนะคะ แพลวก็เลยกลัวหนาว เดี๋ยวเย็นนี้มี เอ่อ อีริกเขาเซอร์ไพรส์ภูมินะคะ ก็คือ พาภูมิไปรู้จักกับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องผลไม้ในจีน เพราะว่าภูมิเนี่ยเขาค้าส่งออกผลไม้ใช่ไหมคะ อีริกก็เหมือนกับว่า ให้รู้จักกันไว้อะไรเงี้ยเผื่อทำธุรกิจร่วมกัน อืม คือแบบ nice มาก คืออีริกเนี่ยเป็นเพื่อนแพรวตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้วนะคะ เราก็ติดต่อกันมาตลอด ตอนนั้นทำเรื่องส่งผู้ลอยข้ามแดนด้วยกัน ก็เลยรู้จักกัน แล้วก็ตอนนั้นอีริกชอบสาวไทยมา แล้วก็มาปรึกษาแพรว ตลกมาก แล้วอีริกเคยเป็นบอดี้การ์ดแพรวด้วยตอนแพรวมาจีนตอนส่งผู้ลอยข้ามแดนนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะสนิทกันมาก แล้วรอบนี้แพรวพาภูมิมาด้วย อีริกก็คือแบบ take care ภูมิอย่างดี คือแบบดีใจมาก แล้วก็ที่เนี่ยรถไฟฟ้าเยอะมากๆ แบบ แทบจะไม่เห็นรถน้ำมันแล้วอะ ทุกอย่างแบบเป็นรถไฟฟ้าหมดเลย มอไซค์ที่แพรวเห็นก็คือไม่มีมอไซค์อื่นเลยนอกจากมอไซค์ไฟฟ้า เจอแค่มอไซค์ตำรวจคันเดียวที่เป็น บิ๊กไบค์น้ำมัน อืม น่าสนใจ แพรวบอกว่ามันเป็น แพรวถามว่ามันเป็นเทรนด์หรอ หรือว่าแบบ เออทำไมถึงนิยมใช้รถไฟฟ้า เขาบอกว่าไม่มีอะไรก็แค่รักโลก ก็แค่แบบ มัน รู้สึกว่ามันโอเคกว่ารถน้ำมัน แพรวก็ โอ้ โอเค เมื่อกี้ก็ไปลองหมาล่ามา คือเวลาเรากินหมาล่าที่ไทยกลิ่นจะติดตัวใช่ไหม ที่นี่คือไม่มีเลยอะ น้อยแบบน้อยมาก แล้วก็อร่อย แล้วก็ คนจีนคือกินเยอะมาก สั่งมาเยอะมาก สั่งมาแบบเต็มโต๊ะไปหมดจนแพลวบอกภูมิว่าแบบพูดเป็นภาษาไทยกันนะ บอกว่า มึงกูว่ากูกินไม่หมดอะแบบถ้ากินไม่หมดมันจะเสียมารยาทไหม มารยาทคนที่นี่แบบเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ ภูมิก็แบบ ก็กินช้าๆลงมึงค่อยๆเล็มไป แต่ก็แบบ เออไม่ใช่ไม่กินเลยอะไรเงี้ย แพลวก็โอเคค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มไป ก็ เออแต่ก็อร่อย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่างกับที่ไทยมากนะคะ ไม่ได้ต่างกับไหตี้เหลาที่ไทย แล้วก็ไปลองชานมไข่มุก ก็บอกอีลิกว่าแบบอยากจะลองชาไข่มุกที่ดังของที่นี่นะ อีลิกก็พาไปกินก็ โอเคก็ไม่ได้ต่างก็เหมือนที่ไทย พยายามจะลอง อ๋อใช่ใช่แต่ว่าตะเกียบไปกินหม่าล่า แพลวไม่เคยกินกบ แพลวไม่เคยกินอะไรนะ ตีนห่าน แพลวไม่เคยกิน ปลาปลากรอบ แต่มันเป็นเนื้อปลานะ แต่พอต้มแล้วมันกรอบเฉยเลย อันนั้นก็ไม่เคยกิน แล้วก็มี ไขมันช่วงอกของวัว แล้วก็มีอะไรอีกอะกบพูดไปแล้ว อะไรอีกก็ไม่รู้หลายอย่างเลยแพลวจำชื่อไม่ได้ที่แพลวแบบเพิ่งจะกินครั้งแรก แล้วมันแปลกสำหรับแพลวมากนะคะ เพื่อนก็บอกว่าไม่สำหรับที่นี่คือมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะกินของพวกนี้แพลวก็ อ๋อเหรอ รอบนี้ฉันกินหลายๆหลายๆแบบหลายๆอย่างหลายๆเมนูคือครั้งแรก เขาก็หัวเราะ แล้วก็แพลวนึกว่าคนจีนจะกินเผ็ดได้มากกว่านี้ เพราะว่าหม่าล่ามันก็มันก็เผ็ดอยู่ใช่ไหมกลายเป็นว่าเพื่อนแพลวกินไม่ได้ แล้วบอกว่าเผ็ดแบบเผ็ดมากเผ็ดมากแพลวก็แบบหืมงั้นอยู่ไปไทยไม่ได้แล้วล่ะ เผ็ดน้อยของไทยคือบางทียังเผ็ดสำหรับแพลวอะแต่พอแพลวมาอยู่ที่นี่ปุ๊บแพลวกลายเป็นคนที่กินเผ็ดได้เยอะมากโอ้อย่างเท่เลยอะหัวแอฟฟูไม่เป็นไร เดินเยอะ เมื่อย เดี๋ยวไปแช่น้ำไม่รู้ว่าเย็นนี้จะได้ถ่ายให้พี่ๆไหม แต่ว่ายังไงกลับห้องมาก็ต้องมานั่งเมาให้ฟังแบบนี้อยู่แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวตอนแช่น้ำนะคะ ก็จะนั่งตัดคลิปให้พี่ๆด้วย ก็ทยอยตัดตัดตัดไป คือถามว่ามันเล่นเน็ตได้ไหม มันอัพได้ไหม มันได้ แต่ว่ามันจะกินเน็ตมือถือแพลวไง คือมันจะต้องเข้าจากเน็ตมือถือแพลวเท่านั้น แพลวไม่สามารถที่จะต่อ Wi-Fi แล้วเข้า YouTube ได้ เก็ตปะ คือแพลวเปิดโรมมิ่งมา แพลวอาจจะแบบตอบคอมเมนต์ได้ ดู ไอ จี Facebook เล่นอะไรได้นะคะ แต่ว่ามันอันนั้นพวกนั้นมันใช้เน็ตแค่นิดเดียว แต่การอัพ YouTube แบบมันใช้เน็ตเยอะ แล้วแพลวรู้สึกว่ามันมันเปลืองตังค์โดยใช่เหตุ <laughs> เข้าใจใช่ไหมคะ กับการที่จะแบบอืมใช้เงินเพื่อที่จะอัพ Facebook อะเอ้ย อัพ YouTube แพลวก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแพลวจะตัดเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะไปลงให้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะทยอยลงให้ตอนที่แพลวกลับถึงไทย ก็ใช้ Wi-Fi ที่ห้องในการลง อืม ก็พี่ๆก็โอเค พี่ๆเข้าใจอะเห็นคอมเมนต์กลับมาแล้วแบบ น่ารักมากเลยแบบเที่ยวให้สนุกนะคะอะไรเงี้ย อืม ขอบคุณนะคะที่เข้าใจ ได้ยินเสียงเหมือนน้ำน่าจะเต็มละ โอเค น้ำจะเต็มแล้ว เดี๋ยวแพลวไปแช่น้ำก่อนนะคะ ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ตะกี้ก็แพลวไม่แน่ใจว่าตะกี้อัดถึงไหนน่าจะเป็นตอนที่แพลวแต่งหน้าก่อนลงไปใช่ไหมเอ่ย อ่า พอลงไปปุ๊บ เราก็ไปเจอกับเจ้าของอะไรนะ กรีนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ฝอซานนะคะ คือเขาเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วเหมือนกับว่าเขาเป็น number one ของธุรกิจที่ฝอซาน ก็ไปเจอเขานะคะ พาภูมิไปรู้จักเพราะว่าภูมิเขาเนี่ยจะนำเข้าผลไม้แล้วก็ต้องทำความรู้จักไว้อะไรอย่างเงี้ย พอไปปุ๊บ เออเขาก็คุยคุยคุยแล้วก็คงจะ เขาเรียกว่าอะไรถูกชะตากับภูมิ คิดว่าภูมิน่าจะ ดิวผ่านนะคะ ในรอบนี้ก็แบบดีใจกับเพื่อนมากๆ พอดิวงานเสร็จปุ๊บ ก็ไปทานข้าวนะคะ จำได้ว่ามีอะไรคนจากกองการต่างประเทศ แล้วก็ อีกคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร อ่าเป็นนำเข้าส่งออกไวน์ของจีนค่ะ อ่าฮะ ก็ไปทานข้าว สนุกมาก คือเขาก็ให้เราลองทานอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยลองอย่าง อย่างเช่นมีอะไรที่จำได้ก็จะเป็นกระดูกอ่อน แพะหรือกระดูกอ่อนแกะ กระดูกอ่อนกวาง อ๋อกวาง กระดูกอ่อน ของขากวาง แล้วก็มีอะไรอีกอะมีนก นกเคยเห็นแต่ไม่เคยทานนะคะ รอบนี้ก็ได้ทานแล้ว แล้วก็ มี อะไรอีก ปลา เป็นซุปปลานะคะ จะเป็นปลาที่เลี้ยงมา แปด ปี ใช้ทั้งหมด สาม ตัว สอง ตัวเอาเคี่ยวน้ำซุปเท่านั้น อีกหนึ่งตัวเอาเนื้อมาต้มกับน้ำซุปนั้นนะคะ คือแบบอร่อยมาก มีอะไรอีก อืม จำได้ว่ามีเยอะอะ แพลวกินจนแบบอิ่มไปหมด แล้วคือวัฒนธรรมจีนนะ เขาก็จะให้กินเหมาไถ่ไปด้วย โอ้โห คือแบบข้าวคำเหมาไถ่คำ คือแบบ ตอนนี้คือแน่นไม่ไหว แบบ อยากแช่น้ำอีกรอบนึง แต่เดี๋ยวรอข้าวลงก่อนสักนิดนึงนะคะ ไม่งั้นอ้วกแน่ๆเลย วันนี้ก็ happy มากๆ happy ที่สุดก็คือภูมิคุยธุรกิจได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็แบบดีใจกับเพื่อน ไม่ได้หวังอะไรเลย แค่แบบ เพื่อนไปได้ดี แค่นี้เราก็แบบ happy แล้วนะ มีอะไรอีกวันนี้ วันนี้ไม่มีอะไร มากไปกว่านี้แล้วค่ะ ก็ทานข้าวแล้วก็กลับมาห้อง อ้าว กี่โมงละ นาฬิกาชาร์จอยู่ ตอนนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ได้ดึกอะไรนะคะ ก็ เป็นหัวค่ำแหละ ทางอีริกกับเพื่อนอีกคนนึงก็ให้เรากลับมาพักนะคะ เพราะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก จะมี wake up call โทรเข้ามาตอนประมาณตีห้าครึ่ง เราก็ต้องรีบเก็บของนะคะ แล้วก็ลงไปเจอกันข้างล่างตอนหกโมงเช้า เพื่อที่จะไปที่สนามบิน แล้วก็บินไปที่เซี่ยงไฮ้วันพรุ่งนี้ อาหารเช้าน่าจะทานที่สนามบิน พอถึงเซี่ยงไฮ้ก็ เห็นว่าจะเข้าโรงแรมก่อน แล้วก็ไปพักก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นว่าตื่นเช้ามากๆ โอ้ยอยากไปเซี่ยงไฮ้พรุ่งนี้แล้ว เพราะว่าอากาศมันน่าจะเย็นมากแน่ๆเลย เราเตรียมชุดมาสำหรับอากาศเย็น หลายชุดเลยนะคะ พรุ่งนี้จะได้แต่งแล้ว โอ้ อ๋อ พรุ่งนี้ยังไม่ไปดิสนีย์แลนด์ ไปวันที่สิบสี่ เฮ้ย plan คือแบบสวรรค์มาก ขอบคุณที่อกหักตอนเนี้ย คือแบบ happy มากเลยค่ะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเอ่ย การงานเอ่ย ชีวิตเอ่ย ทุกอย่างคือแบบ เฮ้ยมันดีอะ ฝากถึงคนที่กำลัง move on นะคะ ทุกอย่างอาจจะไม่ได้แย่ก็ได้ ยิ่งเรามีเพื่อนที่ดีอย่างเงี้ย เราจะผ่านอะไรทุกอย่างไปได้แบบดีมากๆ แรกๆมันอาจจะแบบอิเล็กเคขะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ปะแต่พอผ่านมาแป๊บนึงอะ เฮ้ย คือมันแบบดีมาก ใครที่ยังอกหักอยู่ก็สู้ๆนะคะ ตอนนี้ทำอะไรดี คืออิ่ม ตะกี้มันอิ่มเกินกว่าจะทานของหวานน่ะ ตอนเนี้ยอยากทานของหวานนะ อันนี้ทางโรงแรมเตรียม อันนี้ไว้ให้ แล้วก็มีอันนี้ แพลวไม่แน่ใจว่ามันคือขนมอะไร แต่แพลวลองทานไปแล้วชิ้นสองชิ้นในห้องนั่งเล่นนะคะ มันมีแยกไว้ให้ ก็อร่อยดีมันแบบหนึบๆ แปลกๆ แล้วก็วิวก็สวยเช่นเคย อันนี้ไม่รู้พี่ๆจะเห็นไหมแพลวว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น reflect กับกล้องหรือเปล่า reflect จริงๆด้วย น่าจะต้องปิดไฟแป๊บหนึ่งอืมเห็นไหมเอ่ย โอ้ reflect กับห้องน้ำนิดเดียว ก็ต้องไปปิดไฟห้องน้ำแป๊บหนึ่ง นี่ โอ้ยในนี้มันมันเห็นเป็นจุดๆอะแต่ของจริงมันสวยมากเลยนะ แพลชอบวิวมากเลย แพลชอบวิวกลางคืน กลางคืนก็ได้อีก feel หนึ่งกลางวันก็ได้อีก feel หนึ่งนะคะ โอเค พอเปิดไฟ <laughs> อิ่ม ทำยังไงดี คือพี่ๆเขาสั่งอาหารมาเยอะมากๆนะคะ แพลก็ คือมันมีแค่ ไม่ใช่มีแค่ดิ มีแค่อย่างเดียวเองมั้งที่แพลเคยกินอะนอกนั้นคือแพลไม่เคยกินเลย มันเหมือนกับว่าเป็นของหายากที่นั่นนะคะ แล้วก็วิวก็สวยเช่นเคย อันนี้ไม่รู้พี่ๆจะเห็นไหมแพลว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น reflect กับกล้องหรือเปล่า reflect จริงๆด้วย น่าจะต้องปิดไฟแป๊บหนึ่งอืมเห็นไหมเอ่ย โอ้ reflect กับห้องน้ำนิดเดียว ก็ต้องไปปิดไฟห้องน้ำแป๊บหนึ่งโอ้ มืด มืดเกิน ไม่เป็นไร นี่ โอ้ยในนี้มันมันเห็นเป็นจุดๆอะแต่ของจริงมันสวยมากเลยนะ แพลชอบวิวมากเลย แพลชอบวิวกลางคืน กลางคืนก็ได้อีก feel หนึ่งกลางวันก็ได้อีก feel หนึ่งนะคะ โอเค พอเปิดไฟ <laughs> เออเปิดผิดอัน โอเค อ้อ อิ่ม ทำยังไงดี คือพี่ๆเขาสั่งอาหารมาเยอะมากๆนะคะ แพลก็ คือมันมีแค่ ไม่ใช่มีแค่ดิ มีแค่อย่างเดียวเองมั้งที่แพลเคยกินอะนอกนั้นคือแพลไม่เคยกินเลย มันเหมือนกับว่าเป็นของหายากที่นั่นนะคะ แล้วแพลก็เลยพยายามที่จะกินทุกอย่าง ถึงแม้มันจะเป็นอย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละนิด แต่มันตอนนี้คือมันอิ่มมาก ท้องจะแตก เอาแต่ก็ดีคิดซะว่าเพิ่มน้ำหนักเนาะ มานี่ก็เดินเยอะใช้ได้เลย เดี๋ยวแพลคงไปอาบน้ำแล้วก็มานอนตัดคลิปให้พี่ๆ โอ้แล้วก็มีย้ายกระเป๋าด้วย ต้องเอาใบเก่าทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นใบใหม่นะคะ อืม ก็มีเรื่องต้องทำเยอะเหมือนกันวันนี้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวแพลจบคลิปของวันนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวแพลไป อาบน้ำนอนตัดคลิปให้พี่ๆ เตรียมอัพที่ไทย ทำธุระอะไรเสร็จแพลก็จะนอนละ เพราะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก ไว้เจอกันเทปพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย